Nope. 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 No. Okay. Okay. Yes. Yes.
ก็สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกท่านนะครับผม EP นี้ผมก็ได้ไปฟาร์มที่เขาฟ้า105ฮะก็กะว่าจะลงไปหาหัวใจบอสมาไว้ใช้เองสักอันหนึ่งฮะก็คิดอยู่แล้วว่าต้องลง100รอบครับแบบถ้าลงแบบ100รอบนี่คือแบบห่วยๆเลยก็คือน่าจะได้หัวใจสักดวง2ดวงมันก็ห่วยจริงๆฮะได้ดวง2ดวงจริงๆแต่กลับกลายเป็นว่ามันได้ของอย่างอื่นมาชดเชยแทนนะก็ทั้งพวกขยะพวกของ craft พวกดิสเลเวล3 sharp เลเวล3ที่เป็นของเอาไว้ craft ฮะก็ช่วยดันให้ได้ M มาเยอะขึ้นฮะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูว่ามันได้มาอะไรมาบ้างฮะซึ่งนี่ฮะพวกของ craft มันจะหน้าตาประมาณนี้ฮะพวกดิสเลเวล3 sharp อย่างนี้ฮะก็รับตังค์ก่อนครับ ก็เมื่อสรุปให้ดูแล้วก็เกินค่านะเพื่อนๆดันนี้แบบได้ตังค์ดีมากเพราะว่าขยะที่ drop ตามมอนไม่ว่าจะเป็นพวกขยะประดับอย่างเงี้ยบางชิ้นมันก็ขายได้มีราคาเพราะว่าเขาเอาไปทำคอเลตกันส่วนที่เหลือผมก็พยายามเทขายให้หมดฮะอันไหนรวมได้ผมก็รวมให้ดูทีเดียวเลยครับไม่อยากแยกให้มันงงๆกันแล้วก็ผมก็เสียดายสร้อย resist ว่าจะเอามาใช้เองก็ไปลงขายเล่นๆก็ขายออกฮะส่วนไอ้พวกชุด OS เนี่ยได้มาประมาณ3ชุดนะชุด M7 ของแพงก็จะเป็นของเบสฮะเป็นของเบส M7 แค่รูเดียวก็มีราคาประมาณ 8M ก็ถือว่าดีฮะในด้านนี้ถือว่าดีมากๆเลยด้านนี้ผมใช้ gem ลงเพราะว่ามันลดต้นทุนได้มากกว่าการใช้เป็นบัตรดันลงฮะเดี๋ยวผมให้ดูราคาบัตรดันเขาฟ้าตอนนี้มันอยู่ที่ 430,000 ถ้าลง100รอบก็จะใช้ประมาณ 43M ตามนั้นแหละครับเพื่อนๆถ้าใช้ gem มันจะถูกกว่าประมาณ 10M ฮะแล้วก็ไอชิ้นนี้ผมได้ซื้อมาตอนแรกกะว่าจะใช้เองซื้อมาในราคาถูกมากมีคนขายอยู่ 40M พอผมคิดไปคิดมาแล้วค่าของที่จะทำมันมีมูลค่าฮะก็เลยแบบปล่อยไปก่อนฮะก็ปล่อยไป 70M ก็ออกฮะก็ถือว่าโชคดีไปฮะว่ามันขายต่อได้ก็รับไปเลย ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราผมก็จะเอาอาวุธเช่าไปอีกอันนึงเพราะว่าอาวุธตอนนี้มันราคามันยังจับต้องไม่ได้ฮะเพราะว่าถ้าผมจะซื้อมาผมก็ต้องมีทุนทำผมก็ต้องมีทุนที่จะตีบวกด้วยฮะแล้วก็ M ที่เหลือเนี่ยเอาไปเป็นทุนเพื่อจะไปลงแจเขียวฮะได้เวลาที่ต้องหา M แบบก้าวกระโดดแล้วครับ ซึ่งการลงแจเขียวนั้นเนี่ย สภาพนี้เนี่ยผมบอกเลยครับลงไม่ได้ฮะชุดอย่างเงี้ยลงไม่ได้แต่ว่า เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันครับว่าผมจะทำให้มันลงได้ยังไงใน EP หน้า แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะลงได้นั้นเพื่อนๆต้องเตรียมตัวก่อนครับ เตรียมตัวการจะลงไปหาเศษ Chaos หรือว่าเศษตีบวกประดับนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ฮะนี่หน้าตามันเป็นแบบนี้ฮะมันชื่อว่า Fragment of Chaos ในดันนี้มันจะได้แบบนี้มาฮะได้เป็นเศษมาเขาเรียก แล้วก็การที่เราจะ craft ให้มันเป็นหินตีบวกได้และขายได้เนี่ยเราต้องมีแต้ม craft ใน potluck เนี่ย 4,500 นี่ฮะแล้วก็ใช้ไอ้โทเค็นกุญแจสีขาวเนี่ยเปิดลงทะเบียน ก็ EP นี้ผมก็จะทำการ craft เพื่อจะเปิดการ craft ให้ถึง 4,500 ฮะมาดูว่าผมจะใช้ไป GM วิธีการ craft ก็คือ นี่ครับการ craft จะเริ่มที่แต้มศูนย์ตรงนี้ครับเป็น sword damage แล้วก็ผมก็ลงทะเบียนเพื่อเปิดการ craft เลยครับ แล้วมาดูว่ามันใช้อะไรบ้างฮะมันใช้แร่ไทเทเนียม แล้วก็แม็กจูนแม็กจูนก็เป็นของที่ขายในร้านค้านี่แหละฮะนี่ฮะแม็กจูนเลเวล1เป้าหมายแต้มของเราเพื่อนๆก็คือ craft ให้มันถึง 200 เพื่อจะเปิด การ craft บัตรดัน เพราะว่าการ craft บัตรดันเนี้ยมันจะช่วยลดต้นทุนในการ มันจะช่วยลดต้นทุนในการ craft เลื่อนขั้นของเรา จะเลือกอันไหนก็ได้ฮะใน 2 อันนี้ จะเป็น map pass หรือว่าเป็นLunar Station หรือว่าดัน 70โอเคครับเพื่อนๆก็แต้ม 200 แล้ว แล้วผมก็จะมาเปิดการ craft ดันคราวนี้ ผมว่าผมมาเปิด Lunar Station ดีกว่าก็มันใช้ ไอ้หลอดนี้ แล้วก็หินที่ไว้ใช้ craft ดันฮะนี่ฮะกองละ10อันมันตกอันละแสนครับมันตกอันละแสนตกอันละแสนก็ใช้เยอะฮะซื้อมาก่อน 10M เลยฮะ แล้วผมก็จะมาคำนวณดูว่าผมต้องใช้ไอ้หลอดใช้ไอ้วัตถุดิบที่มันทำดันนะฮะว่าใช้กี่อันมันขึ้นทีละ10ก็มากดคูณเอาเลยครับคราวนี้ผมต้องการ800แต้มก็ใช้ประมาณ80อันโดยประมาณฮะก็จะเริ่ม craft นะฮะ ซึ่งไอ้ craft ดันอย่างนี้ฮะมันมีโอกาสล้มเหลวฮะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มา craft ดันเพื่อเอามาขายเพื่อนๆเราก็มา craft เพื่อจะเปิดแต้มไปเรื่อยๆฮะเพราะว่าการที่เรามา craft ดันเนี่ยเพราะว่าเราลดต้นทุนในการทำฮะถ้าเราจะทำไอหิน sword แอมอ่ะมันจะจมอย่างเดียวเพราะว่าหินพวกนั้นมันเลเวลต่ำๆมันใช้อะไรไม่ได้ครับต้องโยนร้านอย่างเดียวครับส่วนพวกวัตถุดิบที่เอาไว้ craft ดันจะอยู่ตรงนี้ฮะ craft item แล้วก็ normal material ไอของดันลูน่าเนี่ยจะเป็นชื่อว่า Legendary Head ผมใช้เยอะฮะจัดเลยฮะคราวนี้ พอแต้มเราข้ามขั้นมาพันแล้วเพื่อนๆก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะก็จะเปิดไอ้ Sword Dance อย่างเงี้ยก็จะเปิด Sword Dance ฮะแล้วก็มาดูว่ามันใช้แร่อะไรฮะคราวนี้แร่มันก็จะเริ่มมีราคาขึ้นเรื่อยๆแล้วเพื่อนๆก็จะเริ่มมีราคาขึ้นเรื่อยๆแล้วแล้วก็มาดูว่าดันต่อไปที่เราจะ craft คือดันอะไรฮะเพื่อนๆจะเลือก craft ดันอันไหนก็ได้ฮะคราวนี้ไอ้ lorestone เนี่ยไอ้หิน craft ดันเนี่ยก็จะเริ่มใช้เยอะขึ้นแม็กจูนก็จะเริ่ม แพงขึ้นก็จะเป็นเลเวล2ฮะเดี๋ยวผมก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพื่อนๆจนมันถึง 4,500 ฮะ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูว่าผมใช้ M ไปเท่าไหร่ฮะ
30 minutes later.
ก็โอเคเพื่อนๆฮะตอนนี้ก็เปิดมาถึง 4,000 แล้วครับ ซึ่งงบค่อนข้างจะบานปลายกว่าที่คิดฮะงบบานปลายมากฮะตอนนี้โดนไปแล้วเกือบ 100M ก็ 100M พอดีฮะ แต่ว่าก็เหตุผลที่ต้องคับบัตรดันอย่างนี้ครับเพราะว่าเราต้องการ ไม่ให้มันเข้าเนื้อมากไม่ให้มันเข้าเนื้อมากครับ ก็ได้มาผมก็จะขายเรื่อยๆแบบนี้ฮะนี่ฮะถ้าขายหมดก็ไม่ถึงกับได้ทุนคืนแต่ว่าก็ได้ค่าคราฟมาคืน คราวนี้ของค่อนข้างจะมีราคาแล้วครับคราวนี้เพราะว่ากองหนึ่งประมาณ 10M ฮะไอ้ซิกเนี่ย นี่ครับพอแต้มสูงๆก็ราคามันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆฮะ แต้มก็ถึงแล้วครับเพื่อนๆ ก็จะเปิดแล้วฮะ ก็นี่แหละครับ วิธีครับที่แบบไม่ให้มันเข้าเนื้อมากที่สุดฮะ ถ้าเราเปิดแต้มคราฟไปแล้วมันก็เปิดไปเลยฮะมันก็อยู่กับเราตลอดแหละฮะอยู่กับไอตัวละครตัวนั้นฮะก็ผมก็ทำการติดดาวแล้วฮะแล้วก็เป็นรายการโปรดไว้ก็ EP นี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ EP หน้าก็จะเป็นการไปลงแจเขียวแล้วครับว่าจะดูว่าไอ้ของเนี่ยของที่ผมมีอยู่เนี่ยมันจะลงได้ไหมเอาจริงๆเนี่ยของอย่างนี้ฮะลงไม่ได้ฮะการันตีเลยว่าลงไม่ได้ไม่ผ่านบอสไม่ผ่านบอสไลแคนแน่นอนฮะแต่ว่ามันก็ต้องมีอะไรมาเสริมฮะคอยดูว่าผมจะเสริมอะไรก็ EP หน้าคอยติดตามเลยครับว่าผมจะลงแกเขียวยังไงสำหรับ EP ถ้าชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ